ตัวนี้จะมีไหม 1 2 3โอ้ มาอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้กำยังไงครับ จะโอ้โห นี่มาให้เบิ้งครับนี่ ครับเต็มเลย นี่ครับ อีกกำขามครับผมใส่ใหญ่ๆขีดกัวครับผม แต้มแรก โอ้โหตัวที่สองครับ เห็นไหมกล้องครับผมขีดกัวอีก กำข้ามที่ยังไงครับ นี่ตัวที่เก่าเต็มกำอีกแล้วครับโอ้โหกำใหญ่ไซส์งามๆครับผม กำ30 เส้นเลยอ่ะเดี๋ยวเบื้องหลังนี่กันครับพี่น้องงวดที่แล้วได้ตัวใหญ่ๆ 3-4 ตัวนะครับ รอบนี้จะมีตัวหรือไม่ สมัยถ้ามันถูกแล้วมันไม่ค่อยถูกอีกนะครับมันจะเว้นไว้ สักพักเขายังไม่ถูกอีกเพราะว่ามันหมดตัว แต่ <laughs> ก่อนก็ถูกได้ดีถูกทุกรอบได้ตรงนี้ เพราะตั้งแต่หลังมาแรงงานมาเงียบนะครับก็ถูกมาที่เลี้ยวนั่นแหละ การมีไง3 ตัวเลย ตัวนี้จะมีไหม 1 2 3โอ้ มาอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้กำยังไงครับ จะโอ้โห นับไม่ถูกนะครับพี่น้อง ทีละลูกกำยังไง2-3 ตัวนะครับ โอ้โหตัวเล็กอีก กำยังไง4 ตัวตัวเล็กอีก4 ตัว5 ตัวโอ้โหเต็มแล้วครับ มัน แบบนี้เนี่ยแม่ มาเป็นสิบเลย มีคนมาย้ำเราเลยวันนี้ โอ้นี่นะ เดี๋ยวมาให้เบิ้งครับนี่ ครับเต็มเลย เกือบ10 ตัวครับผมกำยังไงทั้งนั้น นี่ครับเดี๋ยวจกมาให้เบิ้งที่ละตัว ค่อยๆครับมันนี่ ครับ อีกกำขามครับผมใส่ใหญ่ๆขีดกัวครับผม แต้มแรก โอ้โหตัวที่สองครับ เห็นไหมกล้องครับผมขีดกัวอีก กำข้ามที่ยังไงครับ นี่ตัวที่สอง โอ้โห นี่ครบแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไปกับขีดตัวที่สาม นี่นะครับ โหดร้ายมากกัดฉัน3ตัวที่สี่ครับยุงไหลดูยุงไตอีกตัวนึงครับผมน้องผลกำไงอีกไตตัวนึง บกขามมากครับ นี่ครับตัวที่สี่ โอ้อยู่สันแหลอีกตัวนึงครับผมกำยังไง ครับบกขามมาก สี่ละ อันนี้ห้าครับผม โอ้ขอเต็มเลยลัง ตัวที่หกครับ อีก2ครับ เป็น8ในกุ้งฝอย ตัวที่เก่าทั้งไตครับบอกไงเลย ข้ามมาก่อน ข้ามมาแล้วครับ แต่มี นี่ยังบ่ข้ามอีก โอ้โหลงมาแล้ว กล้ามใหญ่ลงมาแล้ว นี่ครับลงมาแล้วตัวหนึ่ง ตัวที่เก้า เริ่มเลย นี่ครับ ตัวที่เก้าเต็มกำอีกแล้วครับโอ้โหกำใหญ่ไซส์งามๆครับผม กำ30 เส้นเลย นี่ครับเต็มกำมือครับ โอ้โหหลังนี้สุดยอดเข้า9ตัวเลย นี่ครับ หลังเดียวครับผมเต็มถัง ยังไงเท่านั้นเลย โอ้โหมันครับผมเดี๋ยวเงี้ยใส่ไว้ไหม นี่ครับเหยื่อมันสำปะหลังมันเทศนะพี่น้อง ต่อไปครับเดี๋ยวปิดกล้องกัน